สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเสริมหน้าเล็บกันนะคะสำหรับคนที่เล็บแบนหรือว่าทรงเล็บไม่สวยนะคะ ก็อันนี้เนาะเดี๋ยวจะทำที่เล็บเราเลยนะเห็นไหมคะ ถ้าหมุนทางด้านนี้ ทุกคนจะเห็นว่าเล็บเราอ่ะมันจะแอ่นใช่ไหมคะ ถ้าเล็บสวยอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นโค้งอย่างนี้ใช่ไหมเป็นหลังเต่าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะสวยเนาะแล้วก็การเสริมหน้าเล็บนอกจากทำให้ทรงเล็บสวยแล้วนะคะ ก็ยังทำให้เล็บเราอะแข็งแรงด้วยนะคะสำหรับทุกคนสำหรับคนที่เล็บบางอะมันก็จะช่วยทำให้เล็บแข็งขึ้นได้เนาะนี่นะคะ ถ้าเห็นดูเอาเอาด้ามอันนี้วางเห็นไหมคะ เป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเสริมให้เขาเป็นหลังเต่าแบบนี้เนาะให้มันโค้งๆงอๆนะคะ โดยเอ่อเจลที่เราจะใช้นะคะ เราก็เหมือนเดิมเนาะก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Multi Function เนาะเป็น ยู วี เจลนะคะ เป็น Multi Function ของ เอ เอส นะคะ อ๋อ สติกเกอร์ลงมาแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีไอ้เจลแบบนี้มันมีหลายประเภทก็คือใช้ hard gel แบบนี้นะคะ ในการเสริมหน้าเล็บเนาะซึ่งจริงๆอ่ะในท้องตลาดอ่ะมันมีขายนะคะ เจลสำหรับที่มันเป็นขวดก็มีเนาะของ เอ เอส อ่ะมันก็จะเป็นรุ่นที่ทรงขวดแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเราอ่ะไม่มีเนาะเราก็จะใช้เจลตัวนี้นะคะ คือถ้าเป็นขวดอ่ะมันอาจจะใช้ง่ายกว่านิดนึงเพราะมันมีพู่กันมีอะไรในตัวให้อยู่แล้วเนาะแต่อันนี้มันมาเป็นกระปุกนะคะ มันเราก็จะต้องมีพู่กันใช่ไหมนี่นะคะ เราก็จะใช้พู่กัน เป็นพู่กันแบนอย่างนี้นะคะสำหรับเวลาที่เราจะทาให้มันทั่วหน้าเล็บเนาะแล้วก็จะเป็นพู่กันเล็กแบบนี้ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้สำหรับเก็บขอบด้านข้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าโอ๊ยอันเดียวก็เอาอยู่ก็ใช้อันเดียวก็ได้นะคะ ก็ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องมีหลายอันเนาะเสร็จแล้วก็อย่างอื่นก็จะมีพู่กันอันนี้คือเลอะเนื่องจากว่าเราทำเล็บอื่นมาแล้วเนาะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเก็บไว้เล็บหนึ่งเดี๋ยวเราทำให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ อย่างอื่นก็เป็นพื้นฐานเนาะก็จะมีไล่ความชื้นนะคะ เบสเจลแล้วก็ top coat top coat เราอยู่ไหน แล้วก็ top coat นะคะสำสำหรับคนที่แบบว่าคือจะเสริมหน้าเล็บอย่างเดียวแล้วไม่ทาสี คือพอเราเสริมหน้าเล็บเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคะ ก็จัดการลง top coat ได้เลยเนาะโอเค งั้นอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกนะก็คือพื้นฐานทั่วไปนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามบนเล็บไม่ว่าจะทาสีหรือว่า เอ่อต่อเล็บหรืออะไรก็ตามอย่างวันนี้เสริมหน้าเล็บเนี่ยก็ต้องตะไบเอาความมันหน้าเล็บออกก่อนเนาะก็เหมือนเดิมนะคะตะไบ ใช้ตะไบบัฟนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเนื้อเล็บจริงเราแล้วเนาะเราก็ตะไบให้เขาเอาความมันหน้าเล็บออก เน้นช่วง โคนเล็บแล้วก็ขอบเล็บนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งทรงเล็บก็เดี๋ยวเราตะไบหน้าเล็บเสร็จก็ได้เนาะแล้วก็ แต่งทรงเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกไปนะการตะไบเล็บ เวลาที่เราทำเล็บตัวเองอะไม่ต้องไปกังวลว่าเออเราจะต้องจับตะไบยังไง ตะไบขึ้นตะไบลงไปทางไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะลำบากเนาะเวลาที่เราทำเล็บตัวเอง ก็เราแนะนำว่า ให้จับตะไบในในท่าที่ตัวเองถนัดอะค่ะ แล้วก็แค่เวลาที่เราตะไบอะเราก็ตะไบไปในทิศทางเดียวแบบนี้ เงี้ยไหมคะ จะไม่ถูถูถูอย่างนี้ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่า ถ้าเราถูแบบนานๆอ่ะมันก็จะเกิดความร้อนมันก็เหมือนการเสียดสีกันเนาะ มันก็ อาจจะแบบทำให้เราแบบร้อนหน้าเล็บได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บทรงด้านข้างนิดนึงเนาะ นี่นะคะด้านข้างก็เหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่หยิบตะไบอันนี้นะคะเป็นตะไบอันใหม่เลยอะ่ะบางทีถ้าเรามาจะตะไบขอบอย่างนี้หรือว่าตะไบช่วงขอบจมูกเล็บอย่างเงี้ยให้ระวังนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาจะคมเนาะก็ให้ลบคมออกก่อนนะคะเหมือนที่เคยบอกไปเนาะ ก็ให้หาตะไบอีกอันหนึ่งแล้วก็มาลบคมช่วงเนี้ยค่ะช่วงขอบที่มันคมก็คือลบคมออกเนาะ แต่อันนี้ของเราคือแบบเก่ามากแล้วนะคะอันนี้เราไว้ใช้ทำเล็บตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้กังวลว่ามันจะต้องแบบ มันเก่าแล้วจะต้องเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทำให้ลูกค้าเราก็จะใช้อันใหม่เนาะ โอเคเรียบร้อย ก็เช็ดทำความสะอาดฝุ่นนิดนึงนะคะ โดยน้ำยาทำความสะอาดหน้าเล็บแต่เราอย่างที่เราบอกไปเนาะเราใช้แอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันก็สะอาดแล้วมันก็ยังฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะลิงก์ ขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บแบบละเอียดให้นะคะ ลิงก์ในคลิปให้นะส่วนอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเตรียมขัดทำความสะอาดหน้าเล็บเรียบร้อยแล้วเราก็จะทา ไล่ความชื้นเนาะ อันนี้เยอะไปนะ จริงๆไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่เพื่อความชัวร์เราเป็นโรคจิตอะเราแบบเออทาเยอะนิดนึงมันจะได้แบบแห้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอให้เขาแห้ง เขาจะแห้งเองนะคะ เสร็จแล้วก็ลงเบสเจล โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยเบสเจลนะคะ ถ้าบางๆนะ ถ้ามันเยอะเกินก็ป้ายออกนะคะ แล้วก็ปิดหน้าเล็บด้วย เสร็จแล้วก็ไปอบ หกสิบ วินะคะ โอเค หลังจากอบครบ หกสิบ วิต่อไปก็คือจะเป็นการลงเจลตัวนี้เนาะ เป็น ยู วี เจลนะคะ ข้างล่างอันนี้คือเราอะทำ glitter หล่นเข้าไปเนาะ แต่มันนอนก้นอยู่ข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กัน อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้เจียหนังเล็บด้านข้างนะคะ ก็เลยจะแบบดูเลอะเทอะนิดนึงยังไงก็ให้มองค้ำๆมันไปนะคะ อ่าโอเค เสร็จแล้วก็ตักเจลขึ้นมาเนาะ แล้วก็วนๆนะคะ เพราะว่าเขาเหนียวๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาวางลงไปตรงกลางเล็บอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ค่อยๆเอาพู่กันนะคะ วนๆๆๆไปเรื่อยๆ เราจะใช้พู่กันแบบแตะที่เจลใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆวนนะคะ ไปบนหน้าเล็บของเราเนาะ แล้วนี่นะคะ เกลี่ยอย่างนี้ พอมาถึงช่วงปลายเราก็ใช้เกลี่ยอย่างนี้ แล้วก็เช็คดูถ้ามันยังนูนไม่พอเราก็เพิ่มเจลได้อีกนะคะ มือใหม่อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวเยอะเนาะ เดี๋ยวมันเลอะเทอะแล้วมันเยิ้มนะคะ พกมานี่นะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วพอเราได้ความหนาที่เราต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยว ด้านข้างอย่าลืมดูนะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปให้ถึงเนาะ ก็ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็ พาเจลเข้าไปนะคะ นี่เห็นไหมเขาจะไหลได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามือใหม่ก็ ใส่ทีละหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็อบก่อนเหมือนทำให้มันเป็นชั้นๆอะไรเงี้ย อย่าใส่ทีเดียวเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้งอ เออไม่ใช่ให้งอ ให้คว่ำนิ้วลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะ เขาก็จะ เขาก็จะยังไงอ่ะ โอ้ยท่านี้ดีกว่าง่ายกว่า แรงโน้มถ่วงของโลกเขาก็จะเหมือนทำให้เจลอ่ะเขาย้อยลงมาเป็นหลังเต่าสวยเนาะ แต่ว่าตอนที่มันย้อยมันอาจจะไม่ได้แบบเรียบเนียนเลย มันอาจจะมีบางส่วนที่เป็นแบบคลื่นบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราต้องตะไบหน้าเล็บอยู่แล้วนะคะ คือเก็บรายละเอียดหน้าเล็บอีกรอบนึงอยู่แล้วเนาะ ก็เราก็ดูว่ามันโอเคหรือยังนะคะ เห็นไหมนี่ ก็โอเค เดี๋ยวขออีกสักพักหนึ่งนี่นะคะ ก็คือความมาอย่างนี้สัก แล้วแต่อ่ะ สามสิบวิก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอบเนาะ นี่นะคะ คือพอมันย้อนอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ไปอบนะคะ เราจะอบหกสิบวิเลยนะทุกคน อย่างที่เราเคยบอกไปว่าการใช้ ยู วี เจลแบบนี้ค่ะ ถ้าเวลาที่เราอบ ด้วยเครื่องอบที่แบบกำลังไฟปกติอะบางยี่ห้อมันอาจจะร้อนหน้าเล็บเนาะก็ เทคนิคก็คือ ให้ค่อยๆอบทีละหน่อยค่ะ อย่าอบทีเดียวนานๆนะอาจจะแบบเอาสักสิบวิก่อน แล้วก็ เอาออกมาเหมือนให้เขาเย็นลง แล้วก็อบอีกสามสิบอีกสิบวิ ให้เขาเย็นลง แล้วก็อบอีกสิบวิให้เขาเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะใช้ตัวถ้าเครื่องอบใครมีปุ่มที่มันเป็น low heat ก็ใช้ปุ่ม low heat ก็ได้นะคะ แต่ถ้าง่ายๆเลยก็คือใช้อบทีละสิบวิเนาะ เพราะว่า ระยะเวลาประมาณสิบวิอ่ะ มันก็จะเหมือนจะ เจลมันก็จะทำปฏิกิริยากับแสงถูกไหมแสงทำปฏิกิริยากับเจลถูกไหมคะ มันก็ จะมีความอุ่นๆที่หน้าเล็บนิดนึง พอดีครบสิบวิมันก็ เริ่มมีความรู้สึกอุ่นนิดๆเนาะ เสร็จแล้วพอไฟมันตัดแล้วก็ค่อยกดอบใหม่นะคะ ส่วนยี่ห้อนี้นะก็คือถามว่า มันร้อนหน้าเล็บไหม เขาบอกว่าเจลเขาไม่ร้อนหน้าเล็บนะคะ แต่ว่าที่เราใช้อ่ะ บางเล็บร้อนนะคะ บางเล็บมีความอุ่นๆไม่ถึงกับร้อนเนาะ แต่บางเล็บไม่ร้อน อาจจะด้วยว่าหนึ่งความหนาความบางของเล็บ นั้นๆด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น น้ำยาบางยี่ห้อเขาอาจจะบอกว่าตอนที่เขาโฆษณาขายเขาจะบอกว่ามันไม่ร้อนหน้าเล็บเนาะแต่พอเราซื้อมาใช้เอ้าทำไมร้อนหน้าเล็บล่ะอะไรเงี้ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับ ลักษณะเล็บของเราด้วยแล้วก็ เนื้อเล็บของเราว่ามันมันสมบูรณ์มันแข็งแรงไหมหรือว่ามันบางมากไหมอะไรเงี้ยอย่างของเราอ่ะมันก็จะเป็นบางเล็บนะคะ อย่างนิ้วเนี้ยนิ้วโป้งที่เราทำเนี่ยถ้าทุกคนจะสังเกตเห็นมันจะมีช่วงมุมข้างๆเล็บค่ะข้างหนึ่ง ที่มันบางนะคะก็คือถ้าตรงตรงมุมตรงนั้นอะเวลาที่ใช้เจลแล้วอบอะ มันก็จะอุ่นๆนิดนึงนะคะก็จะมีความรู้สึกมากกว่าเล็บอื่นแล้วก็จุดอื่นของเล็บอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือให้ใช้วิธีการอย่างที่เราอย่างที่เราแนะนำไปว่าให้กดอบทีละสิบวิทีละสิบวิเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ โอเคก็อันนี้อบเสร็จแล้วเห็นไหมคะดูความแตกต่างเนาะเห็นไหมเขาก็นูนขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้าใครอยากให้นูนมากกว่านี้ ก็ ลงเพิ่มไปอีกแต่เราไม่ได้อยากให้มันนูนมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเพ้นลายแบบนี้นะคะแล้วก็มีติดอะไหล่ด้วยเนาะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ นี่นะคะเราก็ได้แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไป ก็คือ เจลแบบนี้มันจะมีความเหนียวที่หน้าเล็บเห็นไหมคะ นี่ มันจะมีความเหนียวเนาะเพราะฉะนั้นจะต้องเช็ดออกก่อนนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการแค่จะเสริมหน้าเล็บใช่ไหมคะแล้วก็จะแค่ทา top coat เหมือนเอาเป็นสีธรรมชาติเงาๆแค่ให้ทรงเล็บสวยเนี่ย พอทาเจลตัวนี้เสร็จแล้วเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็ต้อง เช็ดเอาความมันหน้าเล็บออกด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าไปลง top coat เลยมันไม่แห้งนะทุกคน top coat มันจะไม่แห้งนะคะ สิ่งที่อยากให้ทุกคนระวังก็คือเรื่องพู่กันที่ใช้เนาะต้องให้สะอาดนิดนึง เห็นไหมของเรามีมีขุยอยู่ข้างในด้วยนะคะเนื่องจากว่าพู่กันเรามันน่าจะไม่สะอาดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะทาสีทับอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่ทาสีทับนะก็ อย่าลืมนะคะทำความสะอาดนิดนึงเนาะ พอเช็ดความมันออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ตะไบเอาบัฟอะค่ะตะไบหน้าเล็บนิดนึงเนาะ เพราะมันจะมีความมันอยู่แหละ แล้วก็ให้เขามีความแบบ ให้ texture เขาแบบหยาบๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทาสีทับใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทาสีทับจะทา top coat เก็บงานเลยก็ต้องตะไบนะ ส่วนใหญ่อะปัญหาของการเตรียมหน้าเล็บก็คือตามซอกเล็บพวกนี้นะคะเพราะการใช้ตะไบแบบนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ซอกซอนเข้าไปลึกเหมือน พวกเครื่องเจียไฟฟ้าเนาะแต่เครื่องเจียถ้า ถ้าแบบว่าเรา ยังใช้ไม่คล่องอ่ะมันก็ มันก็ค่อนข้างจะแบบ เสี่ยงอันตราย มันก็ไม่ถึงขั้นอันตรายอะค่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ แต่มันก็ต้องฝึกแหละทุกคนเอาจริง เพราะของเราอย่างตรงเนี้ยที่มันเข้าลึกเนี่ยก็เพราะเราใช้เครื่องเจียไฟฟ้านะคะ ช่วงที่ฝึกใช้เนาะ แล้วมันปึ๊บ เหมือนมันเข้าลึกไป มันก็เลยทำให้เนื้อเล็บตรงนี้บาง ถ้าทุกคนจะสังเกตเห็นตรงเนี้ยมันจะบาง แล้วเหมือนมันแหว่งหายไปตรงนี้เห็นไหมคะ จะเห็นเนี่ยเป็นแหว่ง เป็นคราบเลยนะคะ ตะไบอันนี้มันนิ่มนะคะ สามารถตะไบหนังเราได้ด้วยเนาะ ตะไบเนื้อเราได้ แล้วก็ตะไบ ให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเช็ดฝุ่นให้ดูนะคะ เช็ดทำความสะอาด นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ น่าจะเห็นความแตกต่างกันแล้วเนาะ เห็นไหมคะ จากของเดิมที่เล็บบานๆแบนๆเนาะ ตอนนี้ก็คือเล็บ แบบว่าสวยแล้วนะคะ ก็คือเป็นหลังเต่าเนาะ ถ้าใครอยากได้ให้มันหลังเต่ามากกว่านี้ ก็คือ อ่า ให้ ใส่ให้มันเยอะกว่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็มาตะไบเอาความมันออกนะคะ ทุกคน อันนี้คือหน้าเล็บที่เราเสริมแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหม ก่อนหน้าที่จะเสริมอ่ะ พอเราวางพู่กันแนบนี้ไปปุ๊บ มันก็จะเป็นระนาบเดียวกันเลย เห็นไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ย มีความโค้งมนแล้วเนาะ ส่วนความโค้งมน จะมากจะน้อย อันเนี้ย ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ สำหรับเราเราก็ จะเอา นูนแค่ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดจิวเวลรี่แบบนี้ด้วยนะคะ ก็เลยจะไม่ได้อาศัยนูนมากเนาะ ไม่ ไม่ได้อยากให้มันเป็นหลังเต่ามากนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้เนาะ สำหรับคนที่เล็บอาจจะแบบเล็บอ่อน เล็บไม่แข็งแรง หรือว่า ทรงเล็บไม่สวยนะคะ อยากจะเสริมหน้าเล็บ เสริมทรงเล็บให้สวย ให้เป็นหลังเต่านะคะ ก็ ลองไปทำกันดูนะคะ น้ำยาที่ใช้ก็ได้ทั้งที่เป็นกระปุกแบบนี้ แล้วก็ทั้งที่เป็นขวดเลยนะคะ มีหลายยี่ห้อเนาะในท้องตลาดใน Shopee มีเยอะมากนะคะ ก็ ไปเลือกซื้อกันเอาตามความชอบ แล้วก็ตามกำลังทรัพย์ของตัวเองเนาะ ซึ่งจริงๆราคาไม่แพงตัวนี้กระปุกนี้น่าจะร้อยหนึ่ง ถามว่าแนะนำไหมเราแนะนำนะคะ เพราะว่ามันใช้งานได้หลายอย่างมากเลยอะใช้ทั้งฝัง แบบอินเลย์ทั้งติดอะไหล่เสริมหน้าเล็บต่อเล็บอะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็การเสริมหน้าเล็บเนาะด้วย ยู วี เจลเนาะก็ คงจะประมาณนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ